สมศรีจ้างบนไดหญ้ารอบต้นเป้าวันเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟางเข้า เขี่ยเพื่อทองอย่างแล้วก็เอาฟางวางเนาะไม่ให้ไม่ให้หญ้ามันขึ้น จ้างเขาดายหญ้าก่อนเจ้าวันเนี้ย จาคอบกะ เอาไม้ไปปักต้นไม้ <laughs> กลัวเปิ้นเห็นกลัวเปิ้นเห็นต้นไม้ตัวเองกำลังปลูกไง ปล่อยแกทำไป ไปซื้อกับข้าวให้เปิ่นก่อนมันห่อนเนาะ ซื้อส้มตำ ไก่ย่างมาให้คนงาน <laughs> ก็ขนมครกเจ้า เปิดแต่เปิดว่า ได้ยินอย่างสักอย่างนี่กา ถ้วยจานมีวะน่ะ
มันสูงเลย
เออถ้ามันเปรี้ยวก็เองอ่ะ
จวนไปไหนกับไป
เออ
เขากับใครให้มันไปแอลอย่างฝรั่งคนอื่นฝั่งบ่
เออ ดีดีดี
มันไปแต่ว่าแต่ว่าโอ้กำบอลว่าจะป้าไปแอลตาก
อืม
แต่คืนนี้ไปนอนคิดถ้าไปตากเขาจะไปแย่หยานี่
เออ
ตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะแย่หยาถ้าเขาไปตากเขาก็ได้แย่หยางมันว่ะ
อืม
มัน
แล้วเขาจะไปฟอยหยาตากเขาหันแล้วหรอมันว่า <laughs>
ก็ดีก็มันอยากการ
ก็เลยมั่วจะว่าจะได้อ่ะกับไปก็ไปก็บ่
เออ
อ่ะเขาไปแอลว่าจุโขทัยก็มันก็ไปฟอใน YouTube ในอินเทอร์เน็ต มันก็มีกะวัดอ่ะมันว่านะ อ้าวจะไปยังไงว่าอุกำนี่ว่าอ่ะกับไปเปื่อยอยู่บ้านนะว่า อยู่บ้านเนี่ยมันนี่นะตื่นเจ้ามาก็ไปสวนมันว่าไปยากการ
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว
ดีแล้วก็มันจืดมันหอนหน่อยเนี่ยแต่ลองคน
ใช่
อยู่ปุ่นมันนั่งอยู่ได้เข้าออฟฟิศกดแต่คอมพิวเตอร์อ่ะ
มันจะ
อืม
มันได้ออกเหียมออกมาอยู่ในเหียออก
ใช่ ออกกำลังกายเปิ้นพอดีเลย
อืม น้องยังขี้ขานเลยว่ารอบเนี่ยมันมันทำขี้ขานติ๊กกำพอฟันเอาฟันเอา
เออจะเปิ้นจะมา
แต่พอเดินเฮียยังไม่ถึงแข่งเฮียหน่อย
แต่
ต้องพอเปียบ่ได้ไงเปียสอง
เอามาอีกกับอีกกำบอลนะขุดหลุมวะปลูกก็ไม่อีกกับอีก เฮานั่งฟักอยู่เฮาซื้อตีแหมบ่อันนี้มันน้อยไปอีน่ะหรอ
อื ม
อืมบอลกูเจ็ดอ่าบอลอ่าน้องเจ็ดเหียหิมอันนี้หิมตันเขตน้องเคจะไปซื้อตีแหม
เอาก็ได้แล้วน้องเอ้ยมีตี
เอานี่ให้มันหลอดกันเถอะ
คุณมีเงินไปซื้อละไว้ก็ได้กันน้อง
มันมีไว้ฟอยอ่ะพอนี่
อ่านเพี้ยวอ่ะกูอ่ะ
ชื่อเขาเป็นเจ้าเหรอกันน้อง
คนเจ้ากะ
เออ
คนเนี่ย
มันได้กินง่ายนะ
เป็นเจ้าเป็นไรปี
กะปีเนี่ยอันนี้กะ เจ้าใส่มุ้งใส่มันตาม
Make me happy.
You want to work?
Yeah.
จ้าเขาบอกว่าตัวต้องเป็นครู
Ah.
ต้องห้องมาร้านเบาดึงสายยางอันเนี้ย
He laughing because you know I cannot work very much.
No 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 he he don't know how to call you to hope.
<laughs> No, but we the same. We not.
จะเขาไปตัดหญ้าปุ่น ไปฟันหญ้า
Not the same, I know.
You not hot หรอ with boots?
Yeah.
Take out your boot and sit down little bit.
Yeah, I take off the boots now.
Have water there, you can take inside.
Yeah, but I have to put get my shoes.
Yeah, inside cooler have water.
Okay.
Cold water also.
I go take you know the other shoes.
You want? You want water? One can give you one.
Yeah, no, I, I wanna go change.
Okay.
I wait. What are we going to do?
ว่ามันจะดึงสายยางแล้วกะ
ดึงดึงน้องจ้องอะไรพวกมัน
I need boots.
อ๋อ he want to put home.